ครับ สวัสดีครับ สู้อีกหนึ่งวันนะครับ สวัสดีครับ สู้อีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะได้หยุดพักผ่อนแล้วถูกต้องไหมครับ อีกหนึ่งวันเนาะ คาบนี้นะครับ จะให้ทำแบบฝึกหัดต่อจากคาบที่แล้วนะครับ คาบที่แล้วเราทำถึงหน้าไหนแล้วลูก เราลองเปิดแบบฝึกหัดนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดหน้า สี่สิบเก้า นะครับ เรื่องที่สาม การใช้ประโยชน์จากวัสดุ เจอยังครับ หน้า สี่สิบเก้า มีใครไม่เจอหน้านี้หรือเปล่าครับ เรื่องที่สาม การใช้ประโยชน์จากวัสดุ เจอยังเอ่ย ใช่ครับ ที่เป็นรูปจักรยานนะครับ หน้านี้นะครับ ให้เราเติมนะครับ เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง จักรยานนะครับ ทำมาจากวัสดุใด ที่เราปั่นกันนะครับ ยางครับ ยางตรงนี้ที่รูปมือที่ครูชี้นะครับ ยางก็จะมีสองเส้น มีล้อหน้าและล้อหลังครับ ก็จะทำมาจากยางนั่นเองนะครับ ส่วนที่จับแฮนด์นะครับ ที่เขาเรียกแฮนด์เนี่ย ที่เราจับสองมือครับ ก็ทำมาจากยางเช่นกันครับ มียางครอบเนาะ มีโลหะ แล้วก็มียางครอบอีกหน้า สี่สิบเก้า ลูก คนที่เพิ่งเข้ามานะครับ หน้า สี่สิบเก้า ส่วนซีล้อนะครับ หรือว่าซีลวดเนี่ย ก็ทำมาจากโลหะครับ ที่เป็นเส้นๆนี้ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำมาจากโลหะ และก็ตัวรถก็ทำมาจากโลหะนะครับ ชิ้นส่วนของเขาครับ ชิ้นส่วนของเขาก็ทำมาจากโลหะ เพราะฉะนั้นรูปจักรยานนี้ที่เราปั่นกันนะครับ หรือที่บ้านใครมี สองสาม คันเนี่ย ก็จะทำมาจากยางและก็โลหะเป็นส่วนมากนะครับ งั้นเติมคำลงไปนะครับ คำลงไป ใครเพิ่งเข้ามานะลูกหน้า สี่สิบเก้า นะครับ เขียนให้สวยงามเนาะ เติมคำว่ายางและโลหะลงไป มีใครยังหาหน้านี้ไม่เจอไหมครับ ไม่มีแล้วเนาะ ต่อไปนะครับ เราถามต่อ ครับเราได้รูปรถจักรยานมาแล้ว วัสดุที่ใช้นะครับ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกหรือไม่อย่างไร วัสดุที่ ใช้แล้วนะครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ เพราะว่า เราสามารถนำกางเกงยีนนะครับ ตัวเก่ามาทำเป็นกระเป๋าก็ได้ หรือนำขวดน้ำพลาสติกที่เราใช้ดื่มแล้วนะครับ นำมาทำเป็นกระถางต้นไม้หรือว่ากล่องใส่ดินสอก็ได้ ครับ หรือ ใครมี ไอเดียเก๋ๆก็เขียนลงไปอีกได้นะครับ วัสดุที่เหลือใช้นะครับ ที่เราใช้ไปแล้วกล่องนมขวดขวดนมนะครับ ที่สามารถ นำมาประดิษฐ์เป็นชิ้นส่วนได้ ลองเขียนเพิ่มเติมลงไป นะครับ เพิ่มเติมลงไป ได้ครับ โดยการนำกางเกงยีนตัวเก่ามาทำเป็นกระเป๋า แตกต่างได้ครับ เช่นอยู่ สิ่งรอบตัวเราครับ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันแล้วสามารถนำมา ประดิษฐ์หรือว่านำมา รีไซเคิลเป็นสิ่งของอย่างอื่นได้ หรือว่าเติมลงไปได้นะครับ ก็เติมลงไปได้นะครับ อ๋อยางมาทำหนังยางรัดผมคือเราทำดัดแปลงเป็นยางที่รัดแกงเหรอครับหรืออะไร ใช่ไหม อ๋อมารวบผมข้างหลังอ๋อได้เหมือนกันนะครับ เราก็เขียนลงไปเพิ่มเติมลงไป อันไหนที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เพิ่มเติมลงไปได้ นอกจากขวดพลาสติกทำมาเป็นกล่องดินสอแล้วทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ก็ได้ครับ ขวดพลาสติกทำอะไรได้อีก ทำเป็นอะไรได้อีกครับที่เราคิดว่าสามารถนำกลับมาใช้ หรือนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของอื่นได้ ก็เพิ่มเติมลงไป สู้ๆนะครับอีก วันนี้วันหนึ่งแล้วก็หยุดสองวันเนาะพักผ่อน ส่วนด้านล่างนะครับให้เราเขียน ครับคัดลายมือให้สวยงามคำว่าการใช้ซ้ำนะครับ หรือการนำกลับมาใช้ใหม่เนาะ อันนี้คัดให้สวยงาม ตัวบรรจงครับสวยๆด้านล่างนะครับ การใช้ซ้ำหมายความว่าอะไรครับนำกลับมาใช้ใหม่เนาะ โอเคมีใครไม่เสร็จไหมลูก รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับไปพร้อมกัน โอเคคนที่ยังไม่เสร็จก็ จด จดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับให้เวลาอีกสามนาทีนะครับก็จะไปสไลด์ต่อไปเนาะ ที่ ยังไม่เสร็จก็เร่งมือนิดนึงนะครับ อีกสองนาทีนะครับใครยังไม่เสร็จจะไปสไลด์ต่อไปเนาะ ครับ คนยังไม่เสร็จเหรอครับ โลหะนี่เหรอลูกเพิ่งเข้ามาหรือเปล่า มียางกับโลหะนะครับรูปจักรยานเนาะ ยางกับโล ใช่ครับ แคปให้หน่อยสงสัยเราใส่หน้ากากหรือเปล่าครับก็เลยจดไม่ทันเพื่อนพอใส่หน้ากากอยู่หรือเปล่า มือจับกับยางรถคือยางนะครับส่วน ซีล้อกับตัวรถก็คือโลหะเนาะ และก็คัดครับเขียนตัวบรรจงให้สวยงามคำว่าการใช้ซ้ำนะครับ เขียนได้ บรรทัดหนึ่งอาจจะเขียนเป็นสองคำก็ได้ใครอยากจะคัดลายมือตัวเองนะครับ เขียนเยอะกว่าตรงสไลด์ที่ครูโชว์ก็ได้ จะได้ คัดลายมือการฝึกในตัวนะครับ อ้าวต่อไปนะครับ หน้าถัดไปผมมีใส่หน้ากากเรียนด้วย หน้าต่อไปนะครับ กิจกรรม สามจุดหนึ่ง เราจะเลือกวัสดุมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อเปรียบเทียบนะครับ เติมคำนี้ลงไป เปรียบเทียบสมบัติครับ บางประการของวัสดุ เพื่อนำมาทำวัตถุครับ ตามที่เราต้องการ นี่เติมคำว่าเปรียบเทียบและก็วัตถุลงไปนะครับ การเลือกวัสดุมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร หลายๆคนอยู่บ้านอาจหลายคนอาจจะมีของเหลือใช้ที่บ้าน และไม่รู้ว่าจะนำไปประดิษฐ์ จะนำมารีไซเคิล จะนำมาแปรรูปเป็นยังไงเนาะ คนโยนทิ้งเลยขวดน้ำ พอบางคนเห็นแล้ว โอ้ ขวดน้ำมันสามารถทำเป็นกระถางต้นไม้ได้ครับ เราก็สามารถนำไปปลูก ก็เชือกเจาะครับ เชือกผูกสองฝั่ง แล้วก็แขวนไว้หน้าบ้านได้อ่ายอดเยี่ยมมากนะครับ เราต้องหาหากิจกรรมทำเนาะที่บ้านครับ ต้นไม้มาปลูก ต่อไป การบันทึกผลกิจกรรมนะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกครับ ก็จะมีประเภทของวัสดุบัตรที่สังเกตได้ ก็อย่างเช่นผ้า เราก็รู้กันอยู่แล้ว ผ้าเช็ดหน้า ก็เสื้อผ้าที่เราใส่นะครับ ก็สามารถดูดซับน้ำได้ครับ แล้วก็จะมีความเหนียวครับ ส่วนพลาสติกก็จะแตกต่างกันไปครับ ไม่ดูดซับน้ำ มีความแข็งใสขุ่นนะครับ แล้วก็ทึบนั่นเอง ส่วนอันที่สามเป็นไม้ครับ มีไม้ ไม้ก็จะไม่ดูดซับน้ำเนาะ ไม่เหนียวนะครับ ไม้ และก็แข็ง ไม่ยืดหยุ่นนะครับ ถ้าเราลองหยิบไม้มา มาหักปุ๊บเนี่ย เช่นดินสอทำมาจากไม้นะครับ ไม่สามารถที่จะต่อได้ ไปนะครับ สุดท้ายคือยาง ยางก็ไม่ดูดซับน้ำนะครับ แต่มีความเหนียวเนาะ หนังยางนะครับ หรือว่ายางทั่วไป ก็จะนิ่มครับ ยืดหยุ่นได้ สามารถดึงแล้วก็หดยืดได้นะครับ ยาง ก็จะแตกต่างกันไปนะครับไม้ครับ อันนี้ให้เขาติ๊กว่าดูดซับน้ำ มันไม่ดูดซับน้ำนะครับ อ่าสไลด์นี้มันผิดนะครับไม้ไม่ดูดซับน้ำ อ้าวต่อไป หน้าห้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปเป็นตารางเช่นกัน ต่อจาก หน้าที่แล้วนะครับ ประเภทของวัสดุสมบัติที่สังเกตได้ โลหะ โลหะนะครับไม่ดูดซับน้ำ หน้าห้าสิบยังไม่เสร็จ สี่เก้าผมก็ยังไม่เสร็จ ไม่ อ้าวนะครับคนที่มาใหม่ เดี๋ยวคนที่เสร็จแล้วหน้านี้เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนเพิ่งเข้ามา จุดประสงค์นะครับเปรียบเทียบแล้วก็วัตถุเติมลงไปแล้วก็ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูก ผ้าพลาสติกและก็ไม้นะครับ สังเกตได้นะครับ วัสดุ ผ้าเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างเราก็ติ๊กไป ครับพลาสติกทำอะไรได้บ้างก็ติ๊กลงไปไม้ยางนะครับทำอะไรได้บ้างก็ติ๊กลงไป ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับโลหะนะครับทำอะไรได้บ้างที่เราสังเกตได้ครับก็จะไม่ดูดซับน้ำนะครับ ไม่เหนียว แข็งนะครับอันนี้ติ๊กลงไปก่อน ใครไม่ทันหน้าห้าสิบก็ทำหน้าห้าสิบเอ็ดก่อนนะครับเราต้องแก้ไขสถานการณ์ให้ได้ ต่อไปแก้วน้ำหรือว่าแก้วนะครับก็จะไม่ดูดซับน้ำ ไม่เหนียวใสแข็งนะครับไม่ยืดหยุ่น อันนี้ประเมินตามความเป็นจริงหรือประเมินตามที่เราที่เราคิดว่าเป็นได้ ไม่มีถูกก็ไม่มีผิดเนาะ ใจเย็นดีครับท่านเวลาตัวเองไม่ทันแล้วก็บอกว่าผมไม่ทันแต่พอตัวเองเสร็จก็จะไปอย่างเดียวเลยเดี๋ยวครูมีเวลาให้นะครับ ใครเสร็จแล้วก็รอเนาะใครไม่เสร็จก็เร่งมือ มันจะได้ไม่ต้องย้อนไปย้อนมานะครับ อ่าต่อไปกระดาษนะครับ ก็จะดูดซับน้ำได้แข็งนะครับไม่เหนียว และก็ไม่ยืดหยุ่น ต่อไปนะครับ กระดาษผสมกาว ไม่ดูดซับน้ำเช่นกันนะครับ ก็จะแข็ง ไม่เหนียวทึบแล้วก็ไม่ยืดหยุ่น ครับ เอาไว้ถึงหน้านี้พอ เดี๋ยวจะให้เขียนนะครับ ทีนี้ เอาสมุดขึ้นมาจะให้เขียน คุณสมบัติ สิ่งที่ดูดซับน้ำได้ และ อ่าต่อไปนะครับ เตรียมสมุดขึ้นมา อันนี้จะได้เขียนเองนะครับ ทีนี้ ฝึก ระดมนะครับ สมุดขึ้นมานะครับ เขียนวันที่เลย วันศุกร์ที่ ศุกร์ที่อะไรครับวันนี้ ยี่สิบนะครับ เรื่อง สิ่ง เขียนเขียนเสร็จก่อนครูยอดเยี่ยมมากเลย เขียนวันที่ให้เสร็จนะครับ ต่อไป นี้จะเป็นงานจะได้ฝึก คิดแล้วครับ ทีนี้ คิดวิเคราะห์แล้วนะ งานมีอยู่ว่า พอได้ครับ เรียนเลือก ได้ครับ ได้ครับ พร้อมบอกคุณสมบัติครับทีนี้ ก็คุณสมบัติอย่างเช่นเราเลือก วัสดุครับมา หนึ่งอย่างไปมาห้าอย่างห้าชนิดนะครับพร้อมบอกคุณสมบัติ บางคนถามว่าคุณสมบัติมันคืออะไรครับที่ที่เราติ๊กไปเป็นไงครับมีความเหนียว มีความแข็งอันเนี้ยให้เราเลือกมาและเขียนออกมานะครับอันนี้ไม่มีถูกและก็ไม่มีผิดเนาะตามที่เราเข้าใจ เช่นอันที่หนึ่ง อะไรนะครับ อ๋อ พอแหวนไปเที่ยวใช่ไหมครับ เป็นพัสดุ อ่าถูกยังครับ เลือกวัสดุ ซับน้ำได้มาห้าชนิด ผมบอกเหตุผลเช่นที่หนึ่งเราเลือก ผ้านะครับสมบัติ สมบัติของเขาทำอะไรได้บ้าง เช่น ความ ความนุ่ม มีอะไรอีกครับผ้าทำอะไรได้อีกคุณสมบัติของเขาดูดซับน้ำมีความ นิ่มนวลอะไรอีกครับ อะไรอีก ทำอะไรได้อีกครับผ้านอกจากดูดซับน้ำมีความนิ่มนวลอะไรได้อีก เช็ดตัว ใช้เช็ดตัว ทำอะไรได้อีกครับ ผ้าเนี่ยทำอะไรได้เยอะแยะเลย ใคร ตอบได้อีกครับทำอะไรได้อีกนอกจากเช็ดตัว ซับน้ำ หืมผ้าเช็ดตัวนะ ผ้าคือผ้าหนึ่งครับสามารถทำอะไรได้อีก สามารถแปรรูปสมบัติของเขาทำอะไรได้อีกนอกจากเช็ดน้ำดูดซับน้ำมีความนิ่มนวลใช้เช็ดตัวและอะไรได้อีกครับ ตอกติ๊กตอก อ่าเก่งมากใช้ทำผ้าปูโต๊ะ โอ้โหเก่งมากนะครับปูโต๊ะเนาะ ภายนอกจากนี้อีกครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมา ทำได้เยอะเลยครับคุณสมบัติของเขาทำอะไรได้อีก อ่าก็เพิ่มเติมไปอะไรดีครับเขียนลงไปให้มันได้เยอะที่สุด บอกคุณสมบัติของเขาให้ได้มากที่สุดครับสองอะไรก็ทำไป ลองจุดประกายความคิดดีครับสองเขียนลงไป สาม ครับห้าข้อ ลองดูครับใครจะคิดได้มากกว่ากัน ห้าข้อ ตัวอย่างผ้าจะเป็นขวดพลาสติกก็ได้ ก็ต้องเขียนคำว่าคุณสมบัติของเขาตรงนี้ ทำเป็นตัวสีแดงตัวหนาไว้ก็ได้ เขียนลงไป เอามาห้าอย่างที่ดูดซับน้ำได้นะครับ มีผ้ามีกระดาษทิชชู่อะไรอีกอะที่ดูดซับน้ำได้ อันนี้เป็นการจุดประกายความคิดนะครับอันนี้ จะได้รู้แล้วว่าใคร จะมี keyword หรือใครจะ ประกายออกมาได้เยอะกว่ากัน เอาอะไรครับ ได้ครับใช่ เช่นเรา แต่ต้องเป็นที่ดูดซับน้ำได้นะครับผมเพราะมันขอให้ดีนะ ตรงนี้ อีกบรรทัดหนึ่งด้านล่างครับ ห้าเพื่อนอยากได้ห้า จัดให้ห้าข้อเลย โอเคห้ายังครับทีนี้ ห้าแล้วเนาะ ที่ดูดซับน้ำได้นะครับ คนเลือกพลาสติกมาขวดพลาสติกอย่างนี้มันดูดซับน้ำไม่ได้นะครับ ก็มาให้ถูก ที่ดูดซับน้ำได้และแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอก แล้วครับครูคิดไม่ออกแล้ว เกาหัวแล้ว อ่าบางคนบอกกระดาษ แล้วเราก็ต้องเขียน คุณสมบัติไปอันนี้กระดาษเขียนเองนะครับคุณสมบัติ ลองนึกภาพแล้วเขียนเอง ไปอีก ที่ดูดซับน้ำได้ อ่าเพิ่มเติมลงไปพอแล้วเดี๋ยวเฉลย ไปเขียนมาเดี๋ยวเฉลยให้นะให้เราลองฝึกคิดเองนะครับ มีเวลาประมาณยี่สิบนาทีน่าจะเสร็จเนาะห้าชนิด ลองคิดแล้วก็วิเคราะห์ลองเขียนมานะครับ ได้ห้าอย่างแล้ว แต่ยังนึกคุณสมบัติไม่ออกว่าคุณสมบัติของเขาแค่ดูดซับน้ำได้อย่างเดียวไม่เอาต้องบอกให้ได้ว่าเป็นยังไง และใช้ทำอะไรได้อีก เขียนได้สี่ห้าข้อแล้วนะครับ ยังไม่เริ่มเลย ผมคิดไม่ออกเลยครับครูรอให้ครูเฉลยอย่างเดียว ใช้ครบห้าข้อแล้วครับมีไหม จะให้อ่านให้เพื่อนฟัง เพื่อนจะได้ อ๋อเนี่ยได้ฟัง มีไหมมีใครถึงห้าข้อหรือยัง ต้องบอกคุณสมบัติให้ได้เยอะนะ ไม่ใช่ว่าผ้าดูดซับน้ำได้ กระดาษทิชชู่ดูดซับน้ำได้ กระดาษดูดซับน้ำได้แค่นี้ไม่เอาบรรยายออกไปเป็นยังไงมีความนิ่มนวลมีความ ยืดหยุ่นได้ สามารถ นำไปแปรรูปเป็นตัวการ์ตูนได้ ถ้าเราแช่น้ำไว้เหมือนเราอธิบายไปครับได้ เช่นกระดาษ ครับถ้าเราไปแช่น้ำไว้เราสามารถ นำมาปั้นเป็นรูปต่างๆ แล้วก็ใช้กาว ทารอบเพื่อจะให้มันแห้ง แห้งแล้วมันก็จะเกิดเป็นรูปร่างความแข็งแรงอะไรประมาณนี้เนาะ ลองคิดมา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ คิดให้ออก <laughs> ได้กี่คำแล้วครับเนี่ยเงียบไปเลย ถ้าใครได้ห้าคำเดี๋ยวให้เปิดไมค์และลองอธิบายให้เพื่อนฟัง อธิบายตามที่เราเขียนเนี่ย ถ้าเราเขียนมาหนึ่งผ้าคุณสมบัติ ซับน้ำมีความนิ่มใช้เช็ดตัวได้ อ่า อีกสองอันครับ มีเวลา คิดออกมา มีเยอะ ซับน้ำได้ แยะไปหมดเลย ซับน้ำได้นะครับ เยอะ